กลุ่มที่เขาต้องการจะสกัดพิธากับก้าวไกลนี่รวมหัวกันจัดการทางลับทุกวิถีทาง เพื่อ ให้ก้าวไกลแพ้ หลายคนอาจบอกว่าสมัยนู้นเนี่ยพรรคไทยรักไทยอดีตนายกทักษิณก็ได้รับความชื่นชมศรัทธาแบบนี้ ก็จริงครับแต่ ขบวนการของการชื่นชม และแสดงพลังมวลชนเวลานายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรวันนี้เป็นนักโทษชายแล้วเนี่ย ไปลงพื้นที่ มันมีขบวนการจัดตั้ง มันมีขบวนการอำนวยความสะดวกมันมีคำสั่ง มันมีการให้สวัสดิการ เข้าใจไหม คือคนจะมาต้อนรับมันมีรถไปรับ แต่ประชาชนก็รักนายกทักษิณด้วยก็เอาอะรถฟรีมาก็ไปสิวะ ขึ้นรถแล้วมีน้ำให้กินด้วยเอาดีครับ ไปรอนานก็มีข้าวให้กินด้วยก็ดีครับ แถมบางคนไปแล้วมีเงินค่าขนมกลับบ้านอีก <laughs> ท่านทั้งหลายครับ มันเป็นอย่างนี้เอารักชอบเขามาเอาใครจะไปรับนายกทักษิณ มีรถฟรีให้นะขึ้นรถตรงนี้ ขึ้นรถไปแล้วมีน้ำกินใครหิวข้าวก็กินข้าวมีข้าวกล่องแจก ถ้ารอนานก็มีเงินไปซื้อขนมซื้อน้ำหวาน เวลารอต้อนรับนายกทักษิณ มันมีขบวนการสนับสนุนแต่ไอ้ไปด้วยใจก็มีครับแต่มันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่มากเท่ากับไปด้วยกระบวนการอำนวยความสะดวกระบบราชการ จังหวัด ได้รับคำสั่งว่านายกจะมาเยี่ยมนะ ต้องมีคนต้อนรับอย่างน้อย 5,000 ก็สั่งการไปสิครับนายอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านบอกว่าใครจะไปต้อนรับนายก มาก็รักอยู่แล้วมีการอำนวยความสะดวกก็ไปสิครับนี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้น สมัยนายกทักษิณพรรค ไทยรักไทย แต่วันนี้พี่น้องทั้งหลายครับ คนไปต้อนรับพิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่เขาไปเองนะ จะไปจัดตั้งที่ไหนมีปัญญาอะไรไปจัดตั้งเข้าใจคำว่าไปเองไหม ไปรอ ไปรอ เกิดมาผมก็ไม่เคยพบเคยเห็นเหมือนกันนะนี่ผมพูดกับหลายคนแล้วโอ้ไม่เคยพบเคยเห็นนี่ ไปรอครับ รอว่าพิธาจะมา อยากเห็นพิธาสักแวบหนึ่งโอ้ท่านทั้งหลาย เห็นไกลๆเห็นรถก็ดีใจแล้ว เห็นรถตู้คันสีขาวๆนะโฆษณาให้หน่อย ยี่ห้อโตโยต้ามาเจสตี้ สีขาว ท่านทั้งหลายครับปรากฏการณ์นี้ หลายคนที่นั่งอยู่ฝ่ายตรงข้ามพรรคก้าวไกลบอกว่ามันปรากฏการณ์ผีพุ่งใต้ คำว่าผีพุ่งใต้ก็คือดาวตก มันจะมีแสงแวบหนึ่ง แล้วก็จะหายไปเนี่ยเขาบอกว่าปรากฏการณ์นี้มันจะเป็นปรากฏการณ์ผีพุ่งใต้พวกเดี๋ยวมันก็หายไปแล้ว แต่ผมก็นั่งดูนี่มันเลยการเลือกตั้งมากี่วันแล้วครับ เราเลือกตั้งกันตั้งแต่วันที่14 พฤษภาคม 2566 14 พฤษภา 14 มิถุนา 14 กรกฎาคม 14 สิงหา นี่มันจะเข้าวันที่ 14 กันยาแล้วอีกไม่กี่วันนี่มันจะ4 เดือนเต็มแล้ว ปรากฏการณ์นี้มันไม่ซาลงเลย นี่ต้องบอกมันผิดปกตินะครับ ปรากฏการณ์นี้ไม่เลิกไม่หยุด เกิดอะไรขึ้น แล้วสิ่งที่จะปรากฏ ให้เห็นพลังที่ปรากฏการลากยาวมาจนเกือบ4 เดือน นั่นคือการเลือกตั้ง ในวันที่ 10 กันยายนเป็นการเลือกตั้งซ่อมสสระยองเขต 3นี่ขนาดว่า กลุ่มที่เขาต้องการจะสกัด พิธากับก้าวไกลนี่รวมหัวกันจัดการทางลับทุกวิถีทาง เพื่อ ให้ก้าวไกลแพ้ ถ้าก้าวไกลไม่แพ้ก็ให้ชนะแบบชนะไม่มาก เพราะเขาหวังผลทางจิตวิทยาว่า พลังมันไม่เกิดจริง ดังนั้น วันที่ 10 กันยายน มันก็จะกลายเป็นวันพิสูจน์อีกวันหนึ่ง ถ้าหากว่าพี่น้องชาวระยองเขต 3ออกไปคูหา เลือกถล่มทลาย เหมือนกับการเลือกตั้งซ่อม ที่พรรคอนาคตใหม่ส่งสีนวลเนี่ย สีนวลบุญลือ สีนวลบุญลือ ต่อมาก็เป็นงูเห่านี่นะ แข่ง ชนะได้คะแนนตั้ง 80,000 เลย ท่านทั้งหลายครับ ถ้าในวันที่10กันยายน เป็นปรากฏการณ์เดียว กับศรีนวลบุญลือสมัยอยู่อนาคตใหม่อันนี้พูดถึงเลือกตั้งซ่อมนะครับ คนระยองเขต3แห่กันไปเลือกผู้สมัครของก้าวไกลซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครนะ ชนะคู่แข่ง 20,000 คะแนน 30,000 คะแนนวิกแตกครับ เขาเรียกว่าวิกแตก นั่นคือไม่สามารถจะสกัด สิ่งที่มันอยู่ในความต้องการส่วนลึกๆ ของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ได้ ปรากฏการณ์ที่คุณพิธาลงไปหาเสียง ปรากฏการณ์ที่ ตัวแทนของ พรรคก้าวไกลลงไปแล้วได้รับการตอบรับ จากพี่น้องประชาชนชาวระยอง ภาพ ที่เด็กชายคนหนึ่งจูงมือ พิธาลิ้มเจริญรัตน์เพื่อให้ไปพบกับ แม่ของตัวเองที่อยู่ในร้านขายของ ท่านทั้งหลายครับ มันเป็นภาพที่อธิบายความหมายใดๆไม่ได้เลยนอกจากบอกว่านี่คือพลังที่ประชาชน ทุกเพศทุกวัยเขาต้องการจะส่งผ่าน พลังความเปลี่ยนแปลงที่เขาต้องการ ไปให้นักการเมืองคนหนึ่งนักการเมืองคนหนึ่ง รับเอาความต้องการของประชาชนไปทำให้มันสำเร็จ มันเป็นอารมณ์ เป็นความรู้สึก เป็นส่วนลึกในจิตใจของประชาชน ที่อยู่ในประเทศนี้ ภาพที่คนสูงอายุคุณยายคุณป้าคุณน้า ที่ต้องการสัมผัสกับผู้นำทางการเมืองคนหนึ่ง แล้วเป็นการสัมผัส ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นคนที่มีความต้องการเหมือนกันใจเหมือนกัน มันเป็นภาพที่มีพลังที่ยิ่งใหญ่ครับนี่ตั้งแต่เด็กจนถึงคนสูงอายุ คนแก่ชรา70 80 ไม่ต้องพูดถึงพี่น้องประชาชนคนชั้นกลางอายุ 20-30 ไปจนถึง 50-60 ปีไม่ต้องพูดครับ สิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการส่งผ่านความเปลี่ยนแปลงที่เขาอยากได้ ซึ่งมันเป็นความหวังของเขา ความหวังของประชาชน ไปให้คนกลุ่มหนึ่งให้ผู้นำทางการเมืองคนหนึ่งทำให้เขาด้วยเถิด เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ ให้กับประชาชนด้วยเถิด ท่านทั้งหลายครับ พลังนี้มันจึงเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ผมก็เห็นวงการการเมืองนี้มานานนะ ผมเริ่ม เข้าสู่วงการการเมืองตั้งแต่เป็นเด็กติดโปสเตอร์ สมัยก่อนนี่กวนกาวนะกวนกาวติดโปสเตอร์ ตั้งแต่ปี 2528 ด้วยนะ ยังเรียนไม่จบ มัธยมด้วยซ้ำเรียนมัธยม 6 เขามีการเลือกตั้ง ชอบ การเลือกตั้งท้องถิ่นชอบ ไปขอรับจ้างเขา <laughs> ติดโปสเตอร์ช่วยเขา ได้เห็นวิวัฒนาการทางการเมือง ของประชาชน ที่เกี่ยวเนื่องกับคนอาสามาทำงานการเมืองได้เห็นวิวัฒนาการ ผมยอมรับ ครั้งที่มีพิธาและก้าวไกลนี้ เป็นครั้งที่พี่น้องประชาชนส่งผ่าน ความหวัง ไปให้กับพรรคการเมืองให้กลุ่มการเมืองและให้ผู้นำทางการเมืองมากที่สุด